สวัสดีค่ะ Suppanuch Suppanuch นะคะ ในคลิปนี้ Suppanuch จะมาชวนทำขนมบ้าบิ่นกล้วยข้าวเหนียวดำค่ะ เป็นขนมบ้าบิ่นที่มีความหอมของกล้วย มีความนุ่ม เหนียวหนึบอร่อย กัดเข้าไปเต็มปากเต็มคำด้วยมะพร้าว มาชมวิธีการทำกันเลยค่ะ ใครมีกล้วยสุกจะใช้กล้วยแบบไหนก็ได้ ในคลิปนี้ Suppanuch ใช้กล้วยหอมมาทำเมื่อกล้วยหอมปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วจะมีน้ำหนัก 260 กรัม ใช้ส้อมบี้จนกระทั่งละเอียด แล้วเติมเกลือลงไปครึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายไม่ขัดสี 20 กรัม น้ำตาลมะพร้าว 70 กรัม แป้งข้าวเหนียวดำ 50 กรัม แป้งข้าวเหนียวขาว 75 กรัม แล้วค่อยๆนวดแป้งและส่วนผสมทั้งหมดให้เนียนเข้าด้วยกัน ค่อยๆบี้น้ำตาลมะพร้าวให้เนียนละเอียด จากนั้นก็จะเติมกะทิลงไป 100 มิลลิลิตร แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกครั้ง จากนั้นจะใส่เนื้อมะพร้าวลงไป 140 กรัม ใครมีมะพร้าวอ่อนใส่ได้เลยค่ะ มะพร้าวที่ Suppanuch ใช้เป็นมะพร้าวทึนทึกขูดและแช่แข็ง จึงนำมาใส่แทนมะพร้าวอ่อนค่ะ จากนั้นปิดพลาสติกแรปแล้วนำพักไว้ในตู้เย็นเป็นเวลา 30 นาที หลังจาก 30 นาทีผ่านไปแล้ว ก็จะมาจี่กันในกระทะเลยค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อน แล้วใช้ไฟกลางค่อนข้างไปทางอ่อน จากนั้นจะทาน้ำมันมะพร้าวบางๆ แล้วก็ตักขนมบ้าบิ่นลงหยอดเป็นในทางยาวแบบนี้เลยค่ะ ความหนาบางขึ้นอยู่กับความชอบ จะทำเป็นแผ่นบางหรือแผ่นหนาก็ได้ เมื่อจี่ไปจนกระทั่ง 7 นาที ก็จะกลับดูอีกหนึ่งด้าน ถ้าเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆ ก็กลับพลิกได้ค่ะ จะใช้เวลาในการจี่ทั้งสองด้านให้สุกประมาณ 14 นาที หรือขึ้นอยู่กับความหนาของแผ่น ถ้าดูว่าแป้งสุกดีแล้ว ก็ตักขึ้นพักในจานได้เลย เมื่อดูว่ากรอบและเกรียมจนเป็นสีน้ำตาลทองแบบนี้ ตักขึ้นเลยค่ะ แล้วก็จี่แผ่นต่อๆไปจนกระทั่งแป้งหมดเลยค่ะ จากนั้นก็จะมาจัดจานเตรียมเสิร์ฟ Suppanuch จะม้วนให้เป็นทรงกระบอกแบบนี้ หรือใครสะดวกที่จะใช้กรรไกรมาตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆ ก็ทำได้ตามใจชอบเลยค่ะ ขนมบ้าบิ่นกล้วยข้าวเหนียวดำก็เสร็จเรียบร้อย พร้อมที่จะนำไปเสิร์ฟแล้วค่ะ จะมีกลิ่นหอมของกล้วย เนื้อสัมผัสจะมีความนุ่มเหนียวหนึบ เมื่อกัดถูกเนื้อมะพร้าวจะมีความกรุบอร่อยมากๆเลยค่ะ ลองนำไปทำตามกันได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ แล้วพบกันในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีค่ะ